Help my hand. Mm-hmm.
Holler at my my husband out there, will you?
I will when uh, Lori is done.
Okay.
Oh, I love Rudolph.
Okay.
สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบอยู่ที่ร้านราเมนนะคะ ราคาราเมนที่นี่ค่ะ ชามละ สิบสี่ เหรียญนะคะ แพงมากเลยค่ะ คนอย่างป้าเจี๊ยบเนี่ยพอจ่ายสตางค์แพงๆแล้วนอนไม่หลับค่ะ ก็เลยคิดว่าจะจ่ายแพงไปทำไม เดี๋ยวเรากลับไปทำไทยราเมนทานกันดีกว่า เดี๋ยวไปค้นตู้เย็นนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราเข้าครัวทำไทยราเมนทานเลยค่ะ
Light, it's like a light pineapple flavor.
ป้าก็จะใช้ผักเท่าที่มีในตู้เย็นนะคะ วันนี้ป้ามีถั่วงอกกะหล่ำปลีแล้วก็เห็ดหอมค่ะ ส่วนเนื้อสัตว์ป้าก็มีเนื้อหมู กุ้งแล้วก็ปลาเล็กน้อยนะคะ เราก็มาหั่นต้นหอมผักชีเตรียมไว้โรยหน้าค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่ต้มนะคะ ต้มไข่ให้เป็นไข่ต้มยางมะตูมค่ะ จะได้สวยงามน่ากินเหมือนในร้านไงคะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมลวกเส้นหมี่ค่ะ ป้าก็ใช้เส้นหมี่สำเร็จรูปทุกยี่ห้อเท่าที่มีในบ้านค่ะ มีทั้งของเกาหลีญี่ปุ่น มีทั้งของไทยผสมผสานกันเข้าไปค่ะ เส้นหมี่สำเร็จรูปเนี่ยเราจะนำไปลวกก่อนนะคะ ลวกแค่พอสุกค่ะ อย่าให้เละนะคะ หลังจากลวกแล้วเนี่ยเราก็มาพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ เมนูที่ป้าจะทำวันนี้ก็คือต้มยำราเมนค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อลวกเนื้อสัตว์นะคะ ป้าจะลวกกุ้งก่อนค่ะ เวลาลวกกุ้งเนี่ยลวกพอเนื้อกุ้งสุกนะคะ ให้เนื้อยังเด้งอยู่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูนะคะ สุดท้ายคือเนื้อปลาค่ะ เวลาลวกปลาเนี่ยต้องให้น้ำเดือดพล่านนะคะ แล้วก็อย่าคนเนื้อปลาค่ะ ไม่งั้นจะเหม็นคาวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เก็บน้ำซุปไว้ค่ะ อย่าทิ้ง เราจะนำกะทิแล้วก็นมสดมาผสมลงไปในน้ำซุปของเรานะคะ จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเลยค่ะ ถ้าเราชอบแบบต้มยำน้ำข้น เราก็ใส่มากนะคะ แต่ถ้าใครชอบน้ำใสๆแบบเจือจางก็ใส่น้อยค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องต้มยำนะคะ ก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ เราจะปรุงรสขั้นต้นด้วยการใช้เครื่องปรุงที่มีอยู่ในซองบะหมี่สำเร็จรูปใส่ลงไปในหม้อน้ำซุปก่อนเลยนะคะ ตัดใส่ลงไปในหม้อน้ำซุปทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนที่เป็นพริกนะคะ อาจจะยั้งไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบใส่ค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆซึ่งเป็นคนต่างชาติของเราเนี่ยอาจจะทานไม่ได้ ก็ขยักไว้หน่อยค่ะ ใส่ไว้แค่เล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ส่วนความเค็มเนี่ยเราต้องชิมรสก่อนค่ะว่าเขาเค็มหรือยัง เพราะว่าในซองน้ำซุปเนี่ยมักจะเค็มอยู่แล้วนะคะ ถ้ายังไม่เค็มก็เติมเกลือลงไปได้ค่ะ ชิมรสให้มีรสเปรี้ยวรสเค็มแล้วก็รสหวานนะคะ ส่วนรสเผ็ดเนี่ยเราสามารถเติมที่หลังได้ค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดเนี่ยเราก็เตรียมพริกป่นไว้ให้เขานะคะ วันนี้ป้าก็จะเลี้ยงส่งเพื่อนค่ะ เขาจะเดินทางกลับนะคะ เราก็จะเลี้ยงเขาด้วยไทยราเมนค่ะ เดี๋ยวดูสิคะว่าเขาจะแฮปปี้กับไทยราเมนของป้าไหม
Yeah.
วันนี้ป้าบอกเขาแล้วค่ะ วันนี้ฉันจะทำ
อร่อย
ไทยต้มยำราเมนเลี้ยงเธอ
อร่อยเย่อร่อย อร่อย
โดยที่ใช้งบประมาณ
Very delicious อร่อยมาก
น้อยมากเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อชามละ สิบสี่เหรียญอย่างที่ป้าเคยไปทานเลยนะคะ
อร่อยมาก
เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไทยราเมนของเราเนี่ยทำง่ายมากที่สุดเลยค่ะ และรสชาติอร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะ ดูจากภาพก็น่าจะรู้นะคะว่าทุกคน enjoy กับไทยราเมนของป้าขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย